นะคะ
ส่วนใหญ่มันหาย
ตรงนี้เรียกว่าศิลาแลงนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่
เออ
แล้วตรงนี้เป็นอะไร
หาย
รายการเขาไป
หนูตรงนี้
คะ
แล้ว
เป็นอะไร
ตรงนี้น่าจะเป็นอ่า เป็นอ่าสถูปหรือเจดีย์เล็ก ๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เห็นแต่แค่ส่วนฐานนะคะ ใช่ค่ะ เหมือนเจดีย์เล็ก
ดูได้ไหมเนี่ย
จะบอกว่าคล้ายกัน
เออ อ๋อมันต้องจอดตรงนี้ก่อน อ๋อเข้านี่เหรอ
ๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไร
ตรงนี้เป็นหลุมขุดค้นทางโบราณคดี
เออ
บริเวณนี้
อ่ะไอไอ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านลงไปชมกันพร้อมกันค่ะ
ไปชมข้างในนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในหอนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ อันนี้อันนี้ใช้ไม้ได้ไหม
เข้าทางไหน
ต้องเข้าไปข้างใน
เข้าด้านหน้านี่ใช่ไหมไอ้หนู
อันนี้ต้องอธิบายปากเปล่า ไม่เอามา เดินเข้ามาเลยค่ะ
ทำบัวไหม
นี่ หันหน้ามา
หันหน้ามาเปิดแมสเปิดแมส
เอ้ยไม่บายที่ยังเข้าไปดูก่อน
บายบายยกมือบุก
นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์ค่ะแล้วตรงนั้นเป็นโครงกระดูกช้างนะคะ อ่าทุกท่านอ่ารู้ไหมคะว่าโครงกระดูกอันนี้เป็นโครงกระดูกเพศอะไร เพศหญิงหรือเพศชายค่ะตอบได้ไหมคะ เพศหญิงสังเกตจากตรงไหนคะ
เอาโครงกระดูก
กระดูกเชิงกรานใช่ไหมคะใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นโครงกระดูกของเพศหญิงนะคะมนุษย์เพศหญิงสังเกตจากโครงกระดูกเชิงกรานจะกว้างค่ะ อ่ะตรงนี้นะคะอ่า ตรงที่ฝั่งของโครงกระดูกเพศหญิงนะคะ ก็จะมีไหนะคะ แล้วก็จะมีกำไลสังเกตไหมคะ อันนี้คือกระดูกผู้หญิง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า อ่า คนในสมัยก่อนที่ฝังกระดูกเอ่อฝังอ่าข้าวของเครื่องใช้ตามคนตายไปนะคะ ก็แสดงสะท้อนให้เห็น อ่าสถานภาพของคนคนนั้นว่าร่ำรวยแค่ไหนนะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะ เป็นโครงกระดูกช้างนะคะ ซึ่งโครงกระดูกมนุษย์นะคะ จะลึกกว่าโครงกระดูกช้างนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ก็คือโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยอ่า มีมาก่อนโครงกระดูกช้างโครงกระดูกช้างจะมาทีหลัง เพราะว่าสังเกตจากความลึกของชั้นดินนะคะ โครงกระดูกมนุษย์นี้จะเก่าแก่กว่าโครงกระดูกช้างค่ะ อันนี้มามีประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีมาแล้วค่ะ ส่วนโครงกระดูกช้างมีมาประมาณ เก้าร้อย ปีถึง หนึ่งพัน ปีมาแล้วค่ะ ของคนเหรอคะมีสองค่ะ อันนี้สมบูรณ์ อันนี้เป็นโครงกระดูกมนุษย์เพศหญิงนะคะ ซึ่งเราได้ ใช้ตลับเมตรวัดแล้วนะคะ จากส่วน หัวลงไปส่วนเท้านะคะ โครงกระดูกอันนี้มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ เป็นโครงกระดูกผู้หญิงค่ะ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
โทษนะคะ
สันนิษฐานได้ว่าบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นป่าช้าเก่าค่ะ ซึ่งนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นอ่าหลุมฝังศพ ค่ะซึ่งเรายังไม่มีการขุดกันนะคะสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็นอ่าที่ฝังศพของคนสมัยก่อนค่ะ ส่วนทางลงก็จะเป็นโบราณสถาน ส่วนนี้ก็จะใช้เป็นอ่าที่ฝังศพของคนสมัยก่อน อ่าสังเกตจากกระดูกโครงการนะคะผู้หญิงจะกว้างเห็นไหมคะ จะพุ่ง ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเป็น อ่าตรงนู้นนะคะต้องเดินไปไกลเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่หลุมหมาตรงนั้นมีโครงกระดูกมนุษย์ด้วย